สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ ดี บี ทู Channel นะคะ ช่องทางการเรียนรู้ของโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดน้อยในในพระราชูปถัมภ์ค่ะ กลับมาพบกับครูแป้งอีกครั้งนะคะ วันนี้ใน อี พี ที่สี่ ในรายวิชา Math for Fun นะคะสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับหนึ่ง นะคะ วันนี้สิ่งที่เราจะมาเรียนกันนะคะ เรียกว่า statistics นะคะ นั่นหรือจะเรียกว่าสถิติก็ได้นะคะอ่าอย่าคนที่เรียนออนไซต์ที่บ้านหรืออย่างไรนะคะ ก็ลืมคอมเมนต์ชื่อใดๆมานะคะ อ่ะสำหรับ statistics นะคะ ก็คือเรื่องของสถิตินะคะ วันนี้สิ่งที่เราจะมาเรียนกันนะคะ เรียกว่าเรื่องของค่ากลางของข้อมูลนะคะ ค่ากลางของข้อมูลคืออะไร ค่ากลางของข้อมูลนะคะ ก็จะเป็นตัวแทนของข้อมูลทั้งหมดเนี่ยค่ะ ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถสรุปข้อมูลได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ ค่ากลางที่นักเรียนอาจจะรู้จักนะคะ มีอะไรบ้าง อาจจะมีค่าเฉลี่ยค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ arithmetic means นะคะ ค่ากึ่งกลางพิสัยนะคะ ค่าเฉลี่ยเรขาคณิตที่อาจจะเคยได้ยินมานะ ค่ามัธยฐาน ค่าเฉลี่ยฮาร์โมนิกนะคะ หรืออาจจะได้ยินฐานนิยมมาบ้างก็ได้นะคะ ซึ่งวันนี้เบสิกพื้นฐานเลย สิ่งที่เรียนจะต้องหาค่าได้นะคะ มีค่ากลางอยู่สามตัวนะคะ ค่าแรกก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่าที่สองก็คือค่ามัธยฐานนะคะ ค่าที่สามก็คือฐานนิยมนะคะ ซึ่งค่าเฉลี่ยเลขคณิตเราจะเรียกสั้นๆว่า mean นะคะ ค่ามัธยฐานจะเรียกว่า median ฐานนิยมจะเรียกว่าโหมดนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ซึ่งค่าเฉลี่ยเลขคณิตคืออะไรนะคะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็คือเอา คือการหาเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ย ข้อมูลที่เรามีค่าของมันเนี่ย ค่าข้อมูลทั้งหมดเอาบวกกันนะคะ แล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะคะ อย่างที่สองก็คือมัธยฐานนะคะ มัธยฐานคืออะไร มัธยฐานก็คือ ข้อมูลที่อยู่ตรงกลางนะคะ ค่ากึ่งกลาง ซึ่งก่อนที่เราจะไปหาค่ากึ่งกลางได้เนี่ยจะต้องเรียงข้อมูลก่อนนะคะ นักเรียนอาจจะเรียงจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อยก็ได้นะคะ ซึ่งทางนิยมจริงๆอ่ะก็จะเรียงจากน้อยไปมากนะคะ เพื่อการหาค่าที่สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ อย่างที่สามนะคะก็คือฐานนิยม ฐานนิยมเป็นยังไง ฐานนิยมก็คือหาค่าจากข้อมูลที่มีความถี่สูงที่สุดนะคะ อันไหนป๊อปสุด อันไหนที่คนแบบ ชอบมากที่สุดอย่างเงี้ยนะคะ ข้อมูลนี้ก็คือจะเรียกว่าฐานนิยมนั่นเองนะคะ ค่ะ อีกอันนึงที่นักเรียนควรจะรู้ก็คือพิสัยนะคะ อันนี้เพิ่มมานะ พิสัยอาจจะไม่ใช่ในส่วนของค่ากลางที่นิยมมากนักนะคะ แต่ว่าให้รู้ว่าว่าพิสัยหายังไงนะคะ พิสัยหาจากค่าสูงสุดลบกับค่าต่ำสุดนะคะ ซึ่งง่ายดายมากจริงๆ โอเค การคำนวณค่ากลางนะคะ อย่างที่แป้งบอกไปเราจะแบ่งเป็นสองกรณีใหญ่ๆนะคะ กรณีแรกก็คือข้อมูลที่ยังไม่ได้แจกแจงความถี่นะคะ กรณีที่ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเรียนกันนะคะ กรณีที่สองก็คือแจกแจงความถี่เนาะ กรณีแรกที่เราจะมาเรียนกันก็คือไม่ได้แจกแจงความถี่นะคะ ค่าแรกที่เราจะหาก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็นอย่างไรนะคะ ก็ให้นักเรียนเอาข้อมูลทั้งหมดนะคะ เอาบวกกันทั้งหมดเลย แล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูล คอนเซ็ปต์ประมาณนี้ก่อนนะ รู้คอนเซ็ปต์ประมาณนี้ก่อน อย่างที่สองมัธยฐานนะคะ มัธยฐานเวลาหาต้องทำยังไง ก็คือต้องเรียงข้อมูลก่อนค่ะ จากน้อยไปมากก่อนค่ะ ตามประเพณีนิยมนะคะ หรืออาจจะเรียงจากมากมาน้อยก็ได้ไม่ติดนะคะ จากนั้นก็เข้าสูตรนะคะ หาตำแหน่งมัธยฐานนะคะ ไม่ใช่มัธยมฐานนะคะ เขียนผิดค่ะ สูตรของเราก็คือ n บวกหนึ่งส่วนสองนะคะ ค่า n คืออะไร ค่า n ก็คือจำนวนข้อมูลทั้งหมดที่เรามาหานั่นเองค่ะ อันต่อไปคืออะไร อันต่อไปคือฐานนิยมนะคะ ฐานนิยมเป็นยังไง นักเรียนให้หาจากข้อมูลที่มีการซ้ำมากที่สุด หรือเรียกว่ามีความถี่มากที่สุดนั่นเองนะคะ เงื่อนไขฐานนิยมของเรานะคะ ก็จะมีได้อย่างมากแค่สองตัวเท่านั้นนะจ๊ะ โอเค มาดูข้อแรกค่ะ ข้อแรก what is the mean <laughs> mean คืออะไร โจทย์ก็ยังเป็นภาษาอังกฤษเช่นเดิมนะจ๊ะ ถามอะไรจ๊ะ ถามหาค่าเฉลี่ย เออ ลืมบอกค่าเฉลี่ยของเรานะคะ ค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยของเราจะเขียนแทนสัญลักษณ์ด้วย x bar นะคะ ให้รู้ว่าหาค่าเฉลี่ย อ่ะ ข้อนี้ ค่าเฉลี่ยหาจากข้อมูลทั้งหมดตามที่ครูแป้งบอกนะคะ ก็คือบวกกันทั้งหมดก็คือลบห้า บวกลบหนึ่ง บวกลบหนึ่ง บวกศูนย์ บวกลบสามนะคะ หาร แล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดก็นับว่ามีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าตัวก็หารด้วยห้านะคะ ลบห้า ลบอีกหนึ่งก็ได้ลบหกนะคะ ลบหก ลบอีกหนึ่งก็จะได้ลบเจ็ด ลบเจ็ดบวกศูนย์ก็ได้ลบเจ็ด ลบเจ็ดบวกอีกลบสามก็จะได้ลบอะไรคะ ได้ลบสิบนะคะ ก็จะได้ลบสิบหารด้วยห้านะคะ ซึ่ง x bar ข้อนี้ก็เลยตอบเป็นลบสองนะคะ ประมาณนี้นะ x bar ข้อนี้ก็เลยจะกลายเป็นลบสองนั่นเองนะคะ โอเค มาดูข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปของเราก็ยังอยู่เรื่องของค่าเฉลี่ยเหมือนเดิมค่ะ อันนี้นะคะก็ถามว่า some student wrote poem for a content นะคะ อันนี้มีกราฟมาให้เนอะ อันนี้จริงๆไม่ได้สำคัญก็ครูแป้งบอกแล้วว่าเป็นคณิตศาสตร์นะคะ ดูคอนเทนต์ว่าเขาให้หาอะไร เขาให้หา mean เนาะ ก็หา mean เหมือนเดิม กราฟนักเรียนหาได้ไหม กราฟเขาบอกว่าที่มีหนึ่งเนี่ย writing เอ่อ มีคนเขียนเนี่ยหนึ่งบทความเนี่ย มีหนึ่ง หนึ่งจำนวนหนึ่งบทความกี่คนกี่คนว่าไปไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งเวลาหา x bar นะคะ นักเรียนก็ต้องดูจำนวนของเรานะคะ มีหนึ่งทั้งหมดสามใช่ไหมก็เขียนหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง มีสองตัวเดียวก็เขียนสองตรงนี้นะคะ มีสามกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าก็เขียนสามห้าตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนะคะ มีสี่ไหมไม่มีก็ไม่ต้องเขียน ก็มีห้าสองตัวหนึ่ง สอง ก็มีหกหนึ่งตัวนะคะ หารด้วยเท่าไหร่ หารด้วยจำนวนข้อมูล บางคนก็นับว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งไม่ใช่แบบนั้น จำนวนข้อมูลต้องนับว่าที่เราเขียนทั้งหมดที่เราเอามาบวกกันเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัวนะคะ ก็นับนับตรงที่เขากากบาทก็ได้นะคะ ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง หารด้วย สิบสอง นะคะ ครูแป้งขออนุญาตคิดเลขให้เลยนะคะ ทั้งหมดข้างบนนี้เราจะบวกกันได้ สามสิบหก นะคะ แล้วก็หารด้วย สิบสอง เพราะฉะนั้น x bar ของเราข้อนี้ก็เลยตอบ สาม นะคะ โอเค จบค่ะ ต่อไปค่ะ what is the range นะคะ เขาถามทั้งหมดเนี่ย อันนี้คือพิสัยใช่ไหมคะ ซึ่งพิสัยของเราเนี่ย อย่างที่บอกไปนะคะ มันเกิดจากค่า max ลบกับค่า min นะคะ max ของเราคืออะไร นักเรียนก็ดูว่าในนี้ค่า max ก็คือค่าที่มากที่สุดคือเท่าไหร่นะคะ ก็จะพบว่าคือ สิบ นั่นเอง ลบกับค่าที่น้อยที่สุดนะคะ อันนี้คือค่า max นะคะ ค่าที่น้อยที่สุดก็คือค่า min นะคะ ก็ลบกับหนึ่ง เพราะฉะนั้นพิสัยข้อนี้ก็เลยตอบ เก้า นะคะ ง่ายดายมากนะคะเด็กๆ โอเค อันนี้จริงๆเขียนให้แล้วนะคะ ดูสไลด์นี้นะคะ เขียนให้แล้วนะคะ อันต่อไปก็เหมือนกันค่ะ ก็หาพิสัยเหมือนกันนะคะ มีคำถามไว้อยู่นี้หาพิสัยเหมือนกันนะคะ จริงๆเขาบอกว่าอะไรเนี่ย hardware store monitor นะคะ how many hammer is sold in the in the past six day นะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลกราฟทั้งหมดนะ จริงๆ ถ้าดูในคณิตศาสตร์อาจจะไม่ต้องลง detail มากก็ได้นะคะ เขาถามจำนวนเนาะเขาถามพิสัยนะคะ ก็คือเอา max ข้อมูลที่มากนะคะ ลบกับข้อมูลที่น้อยที่สุดนะคะ ซึ่งจะพบว่าข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดนี่ก็คือ แปด นะคะ น้อยที่สุดก็คือเท่าไหร่ อันนี้ min นะคะ อันนี้ max เนาะ อันนี้ก็ max นะคะ อ่า แปด ลบกับ สอง นะคะ เพราะฉะนั้นพิสัยข้อนี้จะตอบ หก นะจ๊ะ ประมาณนี้นะคะ ง่ายดายนะคะลูก อันต่อไปค่ะ median แล้วนะคะ median ก็คือมัธยฐาน มัธยฐานเป็นยังไง ขั้นแรกเลยที่เราคุยกัน ต้องเรียงข้อมูลก่อนนะคะ จากน้อยไปมากนะคะ ได้ดังนี้นะคะ น้อยก็คือ หนึ่ง สอง สาม สาม แป้งเรียงตามนี้เลยนะ จากนั้นอ่ะสามมีสี่ตัวนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยหก ก็นับว่าครบไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จากนั้นหาตำแหน่งของมันนะคะ มัธยฐาน เท่ากับ n บวกหนึ่งส่วนสองสูตรที่ให้มาตอนแรกนะคะ n ของเราคืออะไร n ของเราคือจำนวนข้อมูลทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ n ของเราก็คือ เจ็ด นั่นเอง จะแทนค่าด้วย n เป็น เจ็ด นะคะ บวกหนึ่งส่วนสอง เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดหารสองนะคะ แปดหารด้วยสองก็จะได้สี่นะคะ เพราะฉะนั้นมัธยฐานของเราก็คืออยู่ตำแหน่งที่สี่หลังจากที่เราเรียงนะคะ นักเรียนก็มาดูว่าอันนี้คือตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่คือตำแหน่งที่สี่นะคะ เมื่อตอบตำแหน่งที่สี่แล้วนะคะ นักเรียนจะไม่สามารถที่จะระบุได้นะคะว่ามัธยฐานของเราเนี่ยคือเลขสี่เลยไม่ได้ เราต้องไปดูว่าตำแหน่งของเราในตำแหน่งที่สี่คือค่าไหนนะคะ ซึ่งพบว่าตำแหน่งที่สี่ของเราก็คือเลขสามนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราสามารถตอบว่ามัธยฐานคือสามนั่นเองค่ะข้อนี้ โอเค ประมาณนี้นะจ๊ะ โอเคค่ะข้อต่อไปก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็คือหามัธยฐานเหมือนเดิมนะคะ เราใกล้จบแล้วนะ ขั้นแรกอย่างที่แป้งบอกไปเรียงข้อมูลก่อนนะคะ เรียงข้อมูลจากน้อยไปมากนะคะ ได้ดังนี้ ลายมือสักนิดนึงนะลูก ได้สาม ได้เจ็ด เจ็ดสามตัวนะคะ อ่า เจ็ดสามตัว สาม เจ็ด เจ็ด แล้วก็เก้า แล้วก็สิบนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า เพราะฉะนั้น n ของเรามีค่าเท่ากับหกนะตอนนี้ อย่างที่สองค่ะ หาตำแหน่งนะคะ ของมัธยฐาน ตำแหน่งของมันได้ n บวกหนึ่งหารด้วยสองนะคะ n ของเราก็คือหกบวกหนึ่งหารด้วยสองนะคะหกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะคะ เจ็ดหารด้วยสองก็อยู่ที่ สามจุดห้า นะคะ สามจุดห้า ของเราเป็นยังไง นักเรียนก็มาดูว่าตรงไหนที่เรียกว่าตำแหน่งที่ สามจุดห้า นะคะ อันนี้เรียกว่าตำแหน่งที่หนึ่ง อันนี้เรียกว่าสองเนาะ อันนี้สามนะคะ อันนี้สี่ อ่ะ สามจุดห้า อยู่ตรงไหน สามจุดห้า ก็คืออยู่ระหว่างสามกับสี่นั่นเองนะคะ นักเรียนจะหาได้ยังไงนะคะ ตามคณิตศาสตร์ของเรานะคะ เราสามารถหาค่าได้ก็คือมัธยฐานได้ ก็คือเอาข้อมูลในตำแหน่งที่สามกับตำแหน่งที่สี่นะคะ บวกกันแล้วก็หารสองนะคะ ฐานนี้ เอ้ย มัธยฐานถึงจะออกมานะคะ ซึ่งเจ็ดบวกเจ็ดก็จะได้สิบสี่นะ สิบสี่หารสองก็จะได้เจ็ด ข้อนี้นะคะ มีเดียของเราก็เลยตอบเจ็ดนั่นเองนะจ๊ะ โอเคค่ะ ข้อต่อไปอันนี้ง่ายละ What is the mode นะคะ ก็คือถามฐานนิยม อย่างที่ครูแป้งบอกไปฐานนิยมก็คือตัวที่มีข้อมูลที่ซ้ำกันมากที่สุดนะคะ อืม อันไหนซ้ำกันมาก สองมีกี่ตัวหนึ่ง สอง อ่ะ สองมีแค่สองตัว สามมีกี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ มีสี่ตัว แสดงว่าซ้ำมากที่สุดก็คือเลขสาม ข้อนี้ก็เลยตอบสามได้เลยค่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ข้อต่อไปค่ะ เขามีกราฟมาให้นะคะ เป็นชื่อของนักวิ่งทั้งหมดนะคะ แล้วเขาก็ถามเหมือนเดิม ก็ถามฐานนิยมเหมือนเดิมนะคะ ฐานนิยมว่าคือเท่าไหร่ ดูกราฟ นักเรียนดูกราฟว่าอะไรน่าจะนิยมมากที่สุดตอนนี้ นี่จะพบว่ากราฟนะคะ ของ Jesper Hisper นะคะ Gabbery Quincy น่าจะนิยมมากที่สุดนะคะ สี่อัน อันอื่นถึงสี่ไหม ก็ไม่ถึง เพราะฉะนั้นข้อนี้ฐานนิยมในหมวดของเราก็จะตอบสิบนั่นเองนะคะ กราฟนะคะ ประมาณนี้นะลูก โอเค ใน อี พี สี่ ก็ประมาณนี้นะคะ ให้เรียนรู้จักค่ากลางของข้อมูลนะคะ ที่เป็นที่นิยมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ ค่ามาตรฐาน แล้วก็ค่าฐานนิยมนะคะ ให้รู้ถึงกระบวนการวิธีการหานะคะ ว่าหายังไงนะคะ โอเค หาเป็นละ เดี๋ยวต่อไปก็จะพาทำแบบฝึกหัดเรื่อยๆนะคะ ประมาณนี้ในเรื่องสถิตินะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะ นักเรียนทุกคนใน บี บี ทู Channel นะคะ อย่าลืม อย่าลืมจดสิ่งสาระสำคัญนะลูก โอเค แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ